พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสประทานพระวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ วันนี้เวลา 15:30 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จออกณพระตำหนักวังสวนกุหลาบพระราชวังดุสิตประทานพระวโรกาสให้คณะองคมนตรีพร้อมด้วยภริยาเฝ้าถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 13 กรกฎาคม 2556 จากนั้นประทานพระวโรกาสให้คณะพระภิกษุและคณะบุคคลต่างๆเฝ้าถวายพระพรอาทิพระครูปลัดสุเทพปัญญาวชิโรผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระศรีรัตนมหาธาตุพระครูสิริลีลวัฒน์เจ้าอาวาสวัดอำนาจพระครูปราโมทสิทธานุยุตรักษาการเจ้าอาวาสวัดสันปูเลยเลขาธิการสภากาชาดไทยพร้อมคณะมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยสมาคมนักเรียนเก่าโรงเรียนจิตรลดาข้าราชบริพารวังรื่นฤดีและข้าราชบริพารวังเลอดิส จากนั้นเสด็จออกณอาคารใหม่สวนอัมพรพระราชวังดุสิตประทานพระวโรกาสให้คณะผู้แทนข้าราชการสมาคมมูลนิธิมหาวิทยาลัยและคณะบุคคลต่างๆจำนวน 178 คณะเฝ้าถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 13 กรกฎาคม 2556 อาทิ รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครสมาคมภริยาข้าราชการสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์สมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติมูลนิธิโลหิตจางทาลัสซีเมียแห่งประเทศไทยในพระอุปถัมภ์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มูลนิธิกุมารโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าในพระอุปถัมภ์มูลนิธิสิริวัฒนาเชสเชียในพระบรมราชินูปถัมภ์มูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์และมูลนิธิอนุสรณ์หม่อมงามจิตบุรฉัตร สมาคมสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์มูลนิธิคุณแม่คุณภาพสมาคมศิษย์เก่าพยาบาลศิริราชในพระราชูปถัมภ์บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนมูลนิธิเด็กโสสะแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์มูลนิธิร่วมน้ำใจต้านภัยเอดส์สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนราชวินิตมัธยมโรงเรียนเศรษฐเสถียรในพระราชูปถัมภ์และคณะโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยเป็นต้น